ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะสมาชิกนะผมก็จะมาคำนวณนะฮะสูตรเด่นนะฮะ เด่นร้อยบนตัวเดียวนะครับ เด่นร้อยบนตัวเดียวนะฮะ สูตรที่หนึ่งนะครับ อันนี้ผมวงกลมไว้ก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับต่อจากงวดที่แล้วนะฮะ นะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดเมื่อกี้งวดที่ผ่านมานะก็คือสูตรใหม่ นะครับ นะฮะ ลงให้งวดเมื่อกี้งวดประจำวันที่หนึ่งทับสองทับหกห้านะฮะได้เลขสามนะผลออกสามศูนย์แปดนะสมาชิกนะก็มาตรงๆเลยเลขสามตัวเดียวหลักร้อยตัวเดียวนะฮะก็มาตามนี้นะฮะสมาชิกนะ ก็ <coughs> จะเป็นสูตรเก่านะฮะต่อจากงวดที่แล้วนะฮะสมาชิกนะครับ สมาชิกเก่านะฮะอยู่ในช่องนี้นะครับ เห็นแน่นอนนะฮะลองไปย้อนดูนะฮะผมชน ที่เป็นหลักร้อยนะครับตัวเดียวชนกันผมชนกันให้สามสูตรนะฮะจะมีสูตรนี้อยู่ด้วยนะสมาชิกนะก็ลองไป นะครับ ลองไปย้อนดูได้นะฮะไม่มีนะครับแก้ไขตัวเลขใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะแล้วก็มาต่อนะครับ กันนะครับสูตรที่สองในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเก่านั่นแหละฮะต่อจากงวดที่แล้วก็ทางเดินเลขงวดเมื่อกี้นี้ นะผมจับ ชุดนี้นะครับที่ ที่อ่า อะไรนะศูนย์ ศูนย์ห้าสามศูนย์หกสามศูนย์เจ็ดสามเนี่ยผมยึดตัวนี้นะฮะมันไม่มีเลขแปดนะครับมันก็เลยอ่าสูตรนี้มันหลุดงวดเมื่อกี้นี้เดินมาดีๆฮะทางเดินเลขนะ นะครับงวดนี้ถึงจะหลุดนะผมก็จะมาทำต่อให้นะครับสมาชิกนะเพราะมันเป็นสูตรเก่าเดินยาวๆเลยแค่ แค่หลุดแค่งวดเมื่อกี้งวดเดียวก็ยังไม่ทิ้งนะสำหรับสูตรนี้แล้วก็ สูตรที่สามนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วงวดเมื่อกี้งวดที่แล้วสองสูตรเนี่ยเดินมาดีๆเลยฮะ สองสูตรเนี่ย นะเป็นสูตรประจำช่องของผมนะเดินยาวๆเนี่ยทำ ชนกันที่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเนี่ยผมหมายมั่นปั้นมือนะฮะมันก็หลุดนะฮะสองสองสูตรนี้ถ้าสองสูตรนี้ไม่หลุดนะฮะมาตัวใดตัวหนึ่ง นะมีเฮแน่นอนว่าเมื่อกี้ผมเป็นเน้นที่ นะครับ ที่ศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม นะครับ นะครับ มันออกศูนย์มันออกสามศูนย์แปดนะฮะ เกือบไปไม่ถึงนะสมาชิกนะเดี๋ยวผมก็จะมาทำต่อให้นะถึงจะหลุดสองสูตรนี้นะฮะวันนี้จะได้เลขตัวไหนก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะก็จะเป็นสูตรเก่าทั้งหมดทั้งสามสูตรเลยในคลิปนี้ดูให้มันจบนะสมาชิกนะ ก็ก่อนอื่น ครับผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับสมาชิกนะฝากกดไลค์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทรนักคำนวณด้วยนะฮะสมาชิกนะ นะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะสมาชิกนะ ถ้าท่านกดติดตามแต่ท่านไม่กดรูปกระดิ่งที่มันแจ้งเตือนนะฮะ นะครับมันก็จะไม่นะครับ มีการแจ้งเตือนนะครับ คลิปไหนที่ผมลงคลิปใหม่ๆมันจะไม่แจ้งเตือนท่านนะฮะถ้าท่านไม่ไม่กดรูปกระดิ่งนะฮะมิฉะนั้นท่านต้องกดรูปกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับก่อนอื่นก็มาฟังนะครับมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับสมาชิกนะก็ ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะสูตรไหนที่สมาชิกชอบก็นำไปพิจารณาเอาเองนะฮะ นะครับถ้าไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะอ่ะมาดู อ่ะมาดูสองสูตรนี้ก่อนก่อนที่จะไปดูหลักร้อยตัวเดียวนะฮะสมาชิกนะ มาดูทางเดินเลขนะ โอ้โห ผมเสียดายว่าเมื่อกี้นี้ฮะ นะครับ ถ้าติดมาสักตัวนี้มีเฮแล้วว่าเมื่อกี้นี้นะ นะครับก็เดินมายาวๆนะว่าเมื่อกี้ได้ห้าหกเจ็ดนะครับ <coughs> เมื่อกี้ได้ห้าหกเจ็ดผลออกศูนย์ เอ่อ สามศูนย์แปด นะสมาชิกนะก็ เดินมายาวๆก็หลุดนะสมาชิกนะก็ นะครับหลุด ก็ว่าหลุดไปนะสมาชิกนะก็ก็ผิดนะสมาชิกนะอ่ะ ไปต่อกันเลยงวดนี้จะได้เลขตัวไหนนะ มันจะมาที่ ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองนะฮะสมาชิกเมื่อกี้ห้าหกเจ็ดมันหลุดนะฮะ มันออกสามศูนย์แปดนะครับเดินมายาวๆก็หลุดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวงวดนี้มาเขียนต่อเลยฮะ นะฮะวันนี้ได้เลขตัวไหนนะอ่ะมาดู นะ นี่ฮะทำมางวดที่มาเรื่อยๆนะงวดอันนี้ของงวดนี้นะฮะ ก็วิธีทำนะสมาชิกนะนำเลขท้ายนำเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับ นะครับเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองงวดนี้ก็คือสี่แปดห้านะฮะก็นำเลขหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองเนี่ยบวกกันห้าครั้งนะหลักหน่วยบวกกันห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าฮะ บวกกันห้าครั้งงวดนี้ห้าบวกห้า นะครับเป็นสิบ นะครับบวกห้าเป็นสิบห้า บวกอีกห้าเป็นยี่สิบ บวกอีกห้าเป็นยี่สิบห้าก็คือได้เลข ห้าหกเจ็ดอีกนะฮะสมาชิกนะงวดนี้ได้เลขห้าหกเจ็ดยังเป็นที่เลขห้าหกเจ็ดอยู่ยังไม่ถึงคิวศูนย์หนึ่งสองนะฮะ ห้าหกเจ็ดจะมาสักตัวไหมนะสมาชิกนะ หามาติดเลขเด่นผมอยู่ ตัวหนึ่งก็คือเลขห้านะฮะ สมาชิกนะ เดี๋ยวผมจะลงให้เป็นคลิปถัดไป เลขเด่นตัวเดียวเลยนะฮะจะมีเลขห้าติดอยู่ด้วยนะสมาชิก วันนี้ห้าหกเจ็ดนะครับ ได้ตัวเก่า นะครับสมาชิกนะ ก็ลงให้งวดนี้งวดประจำวันที่ สิบเจ็ดทับสองยาวๆเลยหกห้านะฮะ อ่ะ ถ้าหลุดแล้วมาเข้าอีกนะครับผมก็จะทำในบินใหม่ให้ถ้าหลุดงวดนี้ถ้าหลุดเป็นครั้งที่สองนะครับงวดเมื่อกี้นี้หลุด งวดนี้ถ้าหลุดอีกนะฮะสมาชิกนะก็ทิ้งสูตรไปเลยนะครับสมาชิกนะอ่ะงวดนี้ได้เลขตัวเก่านะฮะ ห้าหก เจ็ดนะฮะสมาชิกนะอ่ะก็ฝากพิจารณาด้วยสูตรมันเดินยาวจริงๆนะฮะนี่ฮะสมาชิกอันนี้คือวันที่ที่ผมทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะสมาชิกนะ แค่หลุดแค่งวดเดียวลองดูอีกสักงวดนะครับ อ่ะถ้าผมจะเน้นนะครับผมเน้นไปที่เลขห้าให้นะฮะสำหรับสูตรนี้ทางเดินเลขนะครับอ่ะมาต่อกันสูตรที่สอง นะสูตรที่สอง อันนี้ก็เดินทำยาวๆมาตามนี้เลยจะเป็นสูตรเก่านะฮะ เดินบนแบบสามตัวมาหนึ่งตัวงวดเมื่อกี้ชนกันกับงวดสูตรเมื่อกี้ที่ให้ดูนะฮะห้าหกเจ็ดผลออก สมาชิกนะผลออก <coughs> สามศูนย์แปดอ่ะเดินมาดีๆก็หลุดอีก นะสมาชิกนะก็ ก็หลุดก็หลุดไปนะสมาชิกก็หลุดนะฮะ ก็หลุดก็ อ่าก็ พิษ นะฮะอ่ะเมื่อเมื่อกี้ลืมเขียนวันที่ นะเมื่อเมื่อกี้นี้ นะครับงวดจะวันที่ หนึ่งทับสองทับหกห้านะฮะ นะหลุด อ่ะไปดูสูตรกันนะฮะสมาชิกเก่าๆก็จะรู้ก็จะเห็นนะฮะอันนี้ของงวดเมื่อกี้ได้ห้าหกเจ็ดอ่ะงวดนี้สูตรนะฮะ สูตรก็คือนำหลักแสน หนึ่งครั้งนะฮะมาบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขเก้าคงที่ นะครับสมาชิกนะ งวดนี้ สูตรนี้ได้หนึ่งสองสามนะครับงวดที่แล้วได้ห้าหกเจ็ดหลุดงวดนี้ได้หนึ่งสองสามเอาสมาชิกแคปสูตรไว้ใครที่ยังไม่รู้วิธีคิดวิธีทำอันนี้จะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะ <coughs> เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูทั้งสามสูตรเลยนะครับในช่วงท้ายๆนะฮะ อ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะไปเติม อ่ะ งวดนี้ได้เลขหนึ่งสองสามอ่านะสมาชิกนะสองสูตร ไม่ชนกันแล้วสมาชิกงวดนี้สองหนึ่งสองสาม ถ้าไม่ชนกันแบบนี้นะ ผมว่าน่าจะมานะสมาชิกนะเมื่อกี้มันชนกัน ชนกันกับไม่มานะฮะ ไม่ชนกันมันจะมาหรือเปล่าอ่ะ อ่ะสมาชิกอ่ะดู นี่นะ เมื่อกี้สองสูตรเนี่ยชนกันที่ห้าหกเจ็ดหลุดทั้งสองสูตรเดินมาดีๆงวดนี้ไม่ชน อ่ะสูตรแรกได้ห้าหกเจ็ดทางเดินเลขสูตรที่สองนี้เดินบนแบบสามตัว นะก็จะเดินยาวๆมาทั้งสองสูตรเลยงวดนี้สูตรที่สองได้หนึ่งสองสามจับคู่ชุดเลยฮะห้าหนึ่งห้าสองห้าสามหกหนึ่งหกสองหกสามแล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม นะครับสูตรนี้ผมเน้นไปที่เลขห้านะ อ่ะสูตรที่สองนี่นะสมาชิกนะผมเน้นไปที่สองตัวนี้ เลขหนึ่งกับเลขสองเน้นไป เน้นเน้นเยอะๆเลยก็คือเลขหนึ่งนะเพราะอะไรเดี๋ยวดู นะ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะอ่ะเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูสูตร ไฮไลท์ ในคลิปนี้ก็คือคือสูตรหลักร้อยบนตัวเดียว นะครับต่อจากงวดที่แล้วนะ อันนี้ก็คือสูตรของงวดที่แล้วนะสมาชิกนี่ผมทำไว้ให้สมาชิกได้ดูอยู่ สมาชิกเก่าๆก็จะรู้นะเมื่อกี้ได้เลขสามอ่ะผลออก หลักร้อยบนตัวเดียวเพียวๆเน้นๆเลยว่าเมื่อกี้ได้เลขสามผลออก สาม ศูนย์ แปดนะฮะลงให้งวดเมื่อกี้นี่เป็นงวดแรก ลงให้งวดแรกก็โปเชะนะฮะสมาชิกนะมาเต็มๆเลยตัวเดียวเน้นๆนะครับ นะครับสมาชิกนะ เลขสามนะสมาชิกนะเข้ามาที่หลักร้อยเลยทำสูตรนะฮะ นะครับสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดแรกลงให้งวดแรกก็ถูกเลยงวดเมื่อกี้นี้นะฮะก็มาที่เลขสามเต็มๆเลยหลักร้อยอ่ะงวดนี้ สมาชิกไปดูนะฮะได้เลขตัวไหนนะครับสมาชิกนะ ครับก็มีวิธีคิดวิธีทำ อันเนี้ยของงวดที่แล้วอ่ะของงวดนี้ อ่ะไปดูสมาชิกนี่ก็คือของงวดนี้เดี๋ยวผมจะมีเทียบให้ด้วยนะสมาชิกนะ อ่ะทำไมกล้องมันไม่โฟกัสเออโฟกัสที่เฮ้ยเป็นอะไรกระพริบกระพริบ อ่ะสมาชิก แคปสูตรไว้ด้วยนะสมาชิกนะ วิธีทำนะ นำหลักแสนหนึ่งครั้งมาบวกหลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกสิบ หลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบเลขเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองนี่หนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขสองคงที่สมาชิกลองบวกกันดูนะสมาชิกนะ นะครับหลักร้อยตัวเดียว วันนี้ได้เลขหนึ่ง เพียวๆเลยหนึ่งตัวเดียวนะสมาชิกนะ นะครับอาสมาชิกครับสูตรไว้ได้เลยนะสูตรเข้าต่อเนื่องเดินดีนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่สองงวดเมื่อกี้เดิน มาเต็มๆเลยนะสมาชิกอ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะทิ้ง ระยะเวลาการแคปสูตรไว้นะกลัวสมาชิกจะไม่รู้วิธีคิดวิธีทำนะครับ อ่ะแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะสูตรต่อเนื่องเด่นร้อยตัวเดียวนะครับอ่ะ ไปเติมนะสมาชิกนะ <coughs> เมื่อกี้ก็มาเต็มๆสำหรับสูตรนี้นะฮะอ่ะงวดนี้ได้เลขหนึ่ง นะครับสมาชิกนะ ได้เลขหนึ่งจะมาหรือเปล่านะครับลงให้งวดจริงงวดนี้เป็นงวดที่สองตามสูตรอ่ะ เขียนวันที่กำกับไว้ก่อนนะครับงวดเมื่อกี้ลงให้งวดที่หนึ่งทับสองทับหกห้าได้เลขสามมาเต็มๆเลยออกสามศูนย์แปดงวดนี้ ลงให้เป็นงวดที่สองลงจริงงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับทับสองนะทับหกห้าอ่ะฝากสมาชิกพิจารณาด้วยเลขหนึ่งเพียวๆตัวเดียวจะมาหรือเปล่า นะฮะสมาชิกนะก็ฝากสมาชิกพิจารณาอ้าว สมาชิกที่ผมบอกนะครับผมเน้นไปที่เลขหนึ่งสูตรนี้ติดที่เลขหนึ่ง นะสมาชิกนะ อันนี้ อ่าสามสูตรนี้ในคลิปนี้จะมีสามสูตรนี้ที่ผมลงให้อ่ะเดี๋ยว จะเป็นสูตรเก่าทั้งสามสูตร นะครับ สูตรนี้หลักร้อยเลขหนึ่งตัวเดียวอันนี้หนึ่งสองสาม อันนี้ห้าหกเจ็ด นะครับ ถ้าเลขหนึ่งมาหลักร้อย ก็คือเน้นที่หนึ่งห้า หนึ่งห้าอะไรฮะหนึ่งห้าสี่ สวยไหมฮะหนึ่ง ห้าสี่ อันนี้เป็นชุดที่สองชุดแรกผมเกริ่นไปแล้วนะฮะหนึ่งสี่สองนะฮะอันนั้นก็คือชุดชุดแรกอันนี้ชุดที่สองหนึ่งห้าสี่นะฮะติดที่เลขสี่ไว้ นะครับเดี๋ยวผมลงให้เด่นบนตัวเดียว มีเลขสี่แน่นอนเดี๋ยวค่อยดูนะฮะทีนี้ผมจะไปชน ให้ สูตร นี่ฮะ สมาชิกดู ผมลงให้แล้วนะสูตรนี้นะนะสมาชิกนะไปย้อนดูได้สมาชิกเก่าๆอันนี้จะเป็นสูตรเก่าตั้งแต่ลงให้ตั้งแต่หลังปีใหม่มาเข้าตามนี้จริงอ่ะสูตรนี้จะเป็นเน้นที่หลักร้อยเนี่ยฮะ แต่เป็นเด่นบนนะครับก็เข้ามาตามนี้ยาวๆเลยฮะสมาชิกอ่ะมันสองสูตรนี้มันมาชนกันที่เลขหนึ่งฮะสมาชิกเห็นไหมฮะเป็นสูตรเก่าทั้งสองสูตรนะสมาชิกนะ นะงวดเมื่อกี้นี้สองสูตรนี้ผมลงในคลิปเดียวกันด้วย นะครับไปย้อนดูได้นะ นะครับมันไม่ชนกันนะฮะงวดอ่า มันก็มาที่คู่ตัวสามศูนย์เนี่ยผมจับคู่ตัวสามศูนย์ที่รูดให้สามศูนย์ อ่าศูนย์ศูนย์ห้าสามศูนย์หกสามศูนย์เจ็ดสามเนี่ยเพราะว่าสอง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 ศูนย์เนี่ยไปประกบ กันวันนี้ชนกันที่เลขหนึ่งนะสมาชิกนะพิจารณาดีๆด้วยนะสมาชิกนะสองสูตรนี้ มาแล้ว นะครับ จะหลุดหรือจะเดินต่อนะครับชนกันแล้วนะสมาชิกนะอย่าเพิ่งทิ้งใครติดดับก็ เผื่อใจไว้หน่อยนะฮะ จับเด่นไว้ก่อนนะสมาชิกนะสำหรับช่องแอดทร นักคำนวณนี้นะครับ ก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับลงแต่บนไป เด่นบนไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงเด่นล่างตัวเดียว นะครับจะเป็นสูตรเก่าสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งนะฮะเด่นล่างตัวเดียวสองสูตรเลยพรุ่งนี้นะฮะฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะ สำหรับ คลิปนี้ นะครับก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับสมาชิกนะครับเจอกันพรุ่งนี้ นะครับเด่น ล่างสองสูตรนะครับเด่นล่างตัวเดียวสูตรสูตรตัวเดียวอ่ะเดินตัวเดียวอ่ะทั้งสองสูตรเลยสูตรเก่าหนึ่งสูตรแล้วก็สูตรใหม่สูตรอีกหนึ่งสูตรเดี๋ยวจับประกบคู่ชุดกันให้เด่นล่างตัวเดียวนะพรุ่งนี้อย่าลืมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ